สวัสดีครับร้านอ.รุ่งเรืองครับวันนี้ก็จะพามาดู รถเกี่ยวมัดเดินตามนะครับ เกี่ยวข้าวก็ได้ครับเกี่ยวหญ้าก็ได้ครับเกี่ยวแล้วก็มัดนะครับ ตัวนี้ เป็น2แถวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับแต่ยางรั่วหน่อยจะไปปะเอา เรา ลองเครื่องให้ดูครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นของยันมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางร้านอ.รุ่งเรืองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ